ของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะครับเปิดม่านทำการแสดงวันนี้ครับเดี๋ยวในช่วงแรกๆกับพวกเราครับขออนุญาตรายงานเนื้อรายงานตัวน้ำพีน้ำนองเป็นผู้ใดมาจากไสแน่สำหรับผลงานเพลงไหนที่แนะนำขึ้นมาเดี๋ยวทยอยจัดให้สำหรับพี่ชายนะครับ ครับผมโอเคครับเดี๋ยวจัดให้ได้เด้อจังหน่อยเด้อ <laughs> อ่าสวัสดีครับผมตาสาธุแสงทองฟินแลนด์ครับรายงานเหนือรายงานตัวครับ
สวัสดีค่ะ พี่หมีนันทิดาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ อาเซียนยางกระแยงกระแยงแน่จังน้อยเพราะว่าตอนซ้อมดีดแข่งกีฬาขาพลิก <laughs> เฮ้อปากค่อยมาได้ เอออย่าฟ้าวเดี๋ยวหัวหน้าเราสิพาป่าดอกใจเย็นๆซะก่อน อีกพ่อโดนดอกอีจะเข้า คุณเด่นพลคะ
เดี๋ยวเด้อเอาของจะขาหน้าที่ซะก่อน
เออเออ
สวัสดีค่ะ น้องไม้วรัญญาแสงทองฟินแลนด์ค่ะ
สวัสดีครับวินเนอร์แสงทองฟินแลนด์ครับ มีผลงานเพลงแล้วนะกับน้องน้ำตาลชื่อว่าเพลงสิ่งตอนน้อยพี่น้องครับ ขอบคุณพี่พิมลี่ที่ทำอ่าภาพมาให้นะครับ ขออนุญาตขอบคุณมาลัยจากบ้านฮักน้ำตาลวินเนอร์ บ้านฮักวินเนอร์ บ้านฮักไอ้หนุ่มรณทนะครับ มาลัยจากแม่จินตนา แล้วก็แม่น้อยมีนบุรีด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องน้ำตาลแสงทองฟินแลนด์นะคะ ขอเสียง เอฟ ซี น้องน้ำตาลหน่อยค่ะ
เบิร์ดสนามนี่ละน้ำตาล
แม่เข้ามาเบิ่งฉันผู้เดียว
เออเลิศ
ขอบคุณมาลัยบ้านคู่นะคะ ขอบคุณช่อดอกไม้จากแม่น้อยมีนบุรี ขอบคุณรูปสวยๆจากพี่เพนนี่ ขอบคุณแม่ แม่จินตนา แม่จินตนาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมสวัสดีครับผมไอ้หนุ่มเมืองน้ำดำเต้ยรังสิมันแสงทองฟินแลนด์ครับ โสดไปเนี่ยพี่บัวพี่น้อง มีคนโสดหนาเวทีบอกขอเสียงดังๆแน่แล้ว โอ้ เพื่ออยู่มือนี่มาเพื่ออยู่ <laughs> ครับผมขอบคุณมาลัยจากแม่อุ๋ยแม่เล็กแม่